รับลูกน้องบ่ รับลูกน้องบ่เฮ็ดหยังอ่ะ มื้อนี่ว่าง
เราหยุดงานสามมื้อพุ่นแหม หยุดงานยาวแรง สิไปรับจ้างท่าเลยแม่นบ่สิว่า
แม่ยาอ้อยโอ้
ไม่เลือกงาน ถามแล้วห้ามเลือก
อันปิดโควิดนี่สิไปได้เด้
<laughs> อิหยังก็เอาเบิดแม่นบ่ช่วงนี้
แม่ช่วงนั้นเอาเบิดช่วงนี้ให้เรียกแน่
<laughs>
ห้าร้อยพันจักไปใส่หยัง
ผู้ใด
พวกพี่นี่ ผู้หนึ่งผู้หนึ่งหยุดจักเอาเงินไปใส่หยัง แต่ว่าก็ซื้อแต่แนวใส่
ซื้อของส่งของใช้นี่หรือเปล่า
ถ้างั้น ถ้างั้นแล้วบ่อยากหยุดงาน
บ่หยุดงาน กินข้าวอั่นเฮ็ดกับ
มาแล้วนะครับทุกคนครับมาแล้ว สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe อยู่กับบรรยากาศหนาวๆเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งตากแดดอยู่นะวันนี้ <laughs> วันนี้มาเช้านะครับทุกคน เช้าสวัสดีครับ เช้าเช้าเกือบจะสายๆ ประมาณ สี่โมง นั่งตากแดดอุ่นๆกันเลยนะครับ เหมือนจะเป็นเมนู แยกน้ำไหมนั่นพี่อ้อย เห็นถุงใหญ่ๆอ่ะ
ลาเต้
อ๋อ เห็นกรองถุงไปละอึ๊บ แมวตัวนี้มาแต่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่ยางปอนน่ะพอบอใช่
เจ้าของเขาเปิดบ้านแล้วนะคะ
<laughs> อ่า
เขาก็จะ เดินออกมาหา
อืม
ที่ เที่ยว
ตกใจ
เขากลัวหมาช่วงนี้หมาติดสัตว์เยอะ
อ๋อใช่ใช่ ได้ยินเสียงไอ้นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
หมาเห่า
ไม่ค่อยกล้าไปไหนไกล
ยางมาปอนน่ะแพ้แว่อยู่
ได้ยินเสียง
<laughs> หาเพื่อนหาเพื่อน
นี่นี่ได้ยินเสียงหมาเห่า
อ่า
อันยา
เสียงเครื่องซักผ้าไหมนึกว่าเสียงไฟช็อต เสียงดึงน้ำอืดอืดอืดอยู่ ช่วงนี้อากาศก็จะเย็นนะครับทุกคนแล้วก็ ลูกค้าพี่อ้อยก็จะมาแบบ <laughs> ห่างๆกันนิดนึงนะครับ <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวเราต้องเข้าใจลูกค้าด้วยนะครับ ใครจะมาทานของเย็นกัน
ช่วงบ่ายค่ะ
<laughs> เอ่อ
ตกบ่ายไปอ่ะ ลูกค้าจะมา
เดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่อ้อยรอบบ่ายอีกรอบนึงนะนี่เพราะว่าช่วงเพราะช่วงใหม่คนเยอะ
ตากล้องก็ก็ขี้เกียจลุกใช่ไหมคะ
<laughs> โอ้รอบเช้านี่ทรมานใจมากเลยอากาศหนาวมาก แทบไม่อยากลุกจากที่นอนนะครับ ไม่อยากลุกไม่เท่าไหร่นะ ไอตอนจะอาบน้ำนี่สิพี่อ้อย
อ่ะ
นึกว่าน้ำแข็งแช่อยู่ในถัง
นึกว่าใครเอาน้ำไปใส่ไอ้นี่ใช่ไหมคะ
นึกว่าใครเอาน้ำแข็งไปใส่ในถังน้ำเย็นมาก ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะสิพี่อ้อย
เปิดแก๊สต้มไหมคะพี่ก้อง
<laughs> เปิดแก๊สต้มน้ำผสมเลยใช่ไหม
เราต้อง hardcore เหมือนสมัยอยู่หน้าอยู่ทงอยู่หน้า
อ่า อยู่ทุ่งนาเนาะ
อยู่หน้าอยู่ทุ่ง
อยู่นานี่หนาวกว่าอยู่ในบ้าน
ลมแรง
ครับ อืมพี่อ้อยออเดอร์เข้าแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อยไปรับสายสักครู่นะครับ วันก่อนผมไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวัน พี่ๆเขาถามว่า อ่า พี่อ้อยหยุดเหรอ พี่อ้อยไม่ได้หยุดนะครับ พี่อ้อยเปิดปกตินะครับ
ตากล้องขี้เกียจ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาวะ
<laughs> ผมจะถ่ายพี่อ้อยอยู่แต่ แต่มีเสียงเพลงอะเนาะนะครับ
บ้านตรงข้ามเขา
ใช่
เขาเขาทำงานนะคะ
อ่าทำงานนะครับ
เขาก็เลยเปิดเพลงแบบว่า
อันนี้ก็เข้าใจกันด้วยนะครับ เพราะว่า เสียงเพลงเข้าในกล้องนะครับ เราจะติดอ่าลิขสิทธิ์เพลงกัน
เปิดเพลงค่ายฮิตฮิตทั้งนั้นเลย
อ่า <laughs> ผมก็เลยแบบเออวันนี้คงไม่ได้ถ่ายพี่อ้อยได้แหละนะครับ แต่ก็มามานะครับ มายกกล้องแล้วแต่แต่ไม่ได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะพยายาม มาถ่ายพี่อ้อยให้ชมทุกๆวันเลยนะครับ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน ไม่เหงา อะไรนี่พี่อ้อย โต๊ะเริ่มรกแล้วนะนี่พี่อ้อย <laughs> เริ่มหาที่วางไม่ได้แล้วนี่ กับเริ่มงงตัวเอง <laughs> ผมว่าแล้ว ต้องงงตัวเองแน่ๆพี่อ้อยแมสพี่อ้อยจะตกนะพี่อ้อย ดึงขึ้นหน่อยนิดนึงเออ
ดังไม่มี
ดังไม่มีดึงแมสไว้
ดังไม่มีมันเลยหล่น
อันนี้พี่อ้อยพูดเองนะครับ
จับตัวเองก่อนคนอื่น
<laughs> ผม
<laughs> ต้อง
ก่อนตากล้องจะกัดใช่ไหม
ใช่ ก่อนตากล้องจะทำลายพี่อ้อยให้พี่อ้อยทำลายตัวเอง
พี่อ้อยกินข้าวหรือยังเนี่ยพี่อ้อยสายๆอย่างเงี้ย
ยังเลยค่ะยังหาอะไรกินไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ยังไม่รู้จะกินอะไร
เห็นบ่นว่าอยากกินหมู
เขาไม่เปิดหลายวันแล้ว
หมูปิ้งนะครับ วันก่อนใช้ไปซื้อหมูปิ้ง ผม
วานค่ะวาน
<laughs> ใช้ดูรุนแรงไปใช่ไหม <laughs> วานไปซื้อ ไปถึงผมว่าร้านพี่แกเหมือนเหมือนเหมือนเราไปเหมือนผมไปไม่ทันหรือแบบเขาไม่ขายหมูปิ้งแล้วก็ไม่รู้นะพี่อ้อยเพราะเห็นแต่ปิ้งปลาปิ้งไก่ไหม
น่าจะติดธุระ
หรือหมูแพงขึ้น
ไม่ไม่น่าจะติดธุระเพราะว่าแกเคยเป็นอยู่แบบว่าอยู่ดีๆก็ไม่ได้เปิดอะไรเงี้ย
เปิดนะพี่อ้อยแต่ขายปิ้งปลาปิ้งไก่แทนนะ
อ๋อ หา ถ้างั้นนะหมูน่าจะมาไม่ทันหรือเปล่า
เออ หรือหรือหมูแพงขึ้นแล้วก็ยังไงนะครับ
หมูน่าจะมาไม่ทันคิดว่านะพี่แก
ครับ โอ้วันนี้นั่งถ่ายในสบายจริงๆเลยนะครับ <laughs> ให้พี่อ้อยยืนขายไปคนเดียวเลย
เอสเปรสโซ่หวานน้อยกับกาแฟโบราณเนี่ยเนาะค่ะ
ลูกค้ามารอหน้าร้านแล้ว
แยกน้ำบ่คะหรือว่าใส่เลย เลยด้วย ค่ะ คุณวายพายกับต่างมากลงจาน ลงตามมือมาเลย
ช่วงนี้หมาเป็นฤดูนะครับ วิ่งว่อนกันเลยทั่วคุ้ม กาแฟ ที่อันนี้คืออะไรครับพี่
เอสเปรสโซ่ค่ะ
เอสเปรสโซ่
อันนี้เป็นกาแฟโบราณ
อันนี้กาแฟโบราณ
คุณค่ะ ลองไปเลยค่ะ
<laughs> แมวพี่อ้อยมันกลัว
โอ้
ดูฮะ
มันก็เยอะเกินเนาะ
นั่ง หน้าจ้อยอยู่ในร้านนะ
หลบเลย ปกติปกติแมวตัวนี้มันวิ่งไล่นะคะวิ่ง
<laughs> หลบ ครับ <laughs>
ปกติมันวิ่งไล่หมาแบบ ลูกค้าบางคนเห็นจนเหยียบหัวนะเอา
แมวไล่เนาะ
แมวไล่
ตัวเล็ก
แต่มันจะเลือกแต่หมาตัวตัวน้อยๆนะ
ๆ
มันก็ฉลาดของมันนะ
ชาเย็น ชาเย็นแบบแยกน้ำเนี่ยพี่อ้อยขายถุงเท่าไหร่เนี่ยพี่อ้อย
เหมือนเดิมค่ะชุดละยี่สิบห้าบาท
เหมือนเดิม ชุดละยี่สิบห้าเนาะ ผมนึกว่าจะเพิ่มตังค์เพิ่มอะไรไปอีก ยี่สิบห้าบาท กาแฟสดก็สามสิบเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมค่ะ
กาแฟสดสามสิบ
หอมหนักค่ะ
นี่ถุงหวานเย็นนะครับ ถุงละห้าบาทนะครับไม่ใช่
เอาไปแช่เลยนะ
<laughs> เหมือนไหม
แช่
เหมือนอยู่นะ
ใช่ ตอนเด็กๆชอบกินมากเลยทุกคน
ดูแปลกๆตาเนาะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เนี่ยแบบนี้แยกน้ำใส่บุกบุกไปด้วย
อ๋อ
ปกติจะเห็นแบบเทใส่แก้วเลย
อร่อยนะทุกคน
<laughs> โอ้มีถุงใหญ่ด้วย
ลาเต้
ถุงแฝดถุงแฝด
แบบ
<laughs>
ชาไทยกับ อเมริกาโน่
เอาแล้วอันนี้พี่พี่ว่าจะใส่ไปยังไงล่ะ
ใส่ถุงหิ้วไปเลยค่ะ
อ๋อ
คือเราเขียนแยกไว้ให้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อนี่ไงพี่อ้อยจดไว้ ลาเต้หวานน้อย
ขอบคุณออเดอร์จากปั๊มนะคะ
โอ้ <laughs>
แล้ว พี่ออยจะเล่าอันหนึ่งให้ฟัง
ว่า
วิธีบีบน้ำผึ้ง เพิ่งเคยเห็น
ยังไงพี่อ้อย โอ้ลืมดูกาแฟ
เขาบีบอย่างนี้
อ้อเหรอ
ไปเห็นคลิปอะไรสักอย่างนี่แหละวันนั้นเพิ่งรู้ว่าเขาบีบ
ปกติพี่อ้อยถอดจุกออกหมดเลย
อย่างนี้นะคะทุกคนเขาบีบอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
อันนี้นะคะพี่อ้อยก็โง่มาตั้งนานนะคะทุกคน อย่างนี้นะคะ
เพิ่งรู้
พี่อ้อยก็ปึ๊กอยู่ตั้งดนตั้งนาน แต่ยังอายแห้งเนาะ
อ๋อมันแต่พี่อ้อยทำแบบนั้นไม่ถูกใช่ไหมที่ว่าดึงออกหมด
มันก็ได้อยู่แต่ว่า ก็ว่าอยู่มันก็มันก็หกรอบตลอดเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เราก็ว่าอยู่เขาทำจุกนี่มาทำไม
ที่แท้ดึงออกนิดเดียว
นะคะ ใครที่ทำเหมือนพี่อ้อยอยู่ก็ทำไม่ได้
นะครับ
เขาทำให้ดีๆแล้วเนาะ อันนี้เป็น Cappuccino นะจ๊ะ
โอ้ดีมากพี่อ้อย
สวยมาก
อันนี้เป็น
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
คาปูคิมาสวยมากพี่ก๊อฟ แต่ต้อง
ถูกใจแม่ค้าใช่ไหม
ดูสิคะ ถูกใจ
ถูกไหม
สิบห้าบาทจ้า
สิบห้าครับ ครับ อ่าพี่อ้อย สิบห้าบาท น้องเคยสั่งนม นมน้ำผึ้งพี่อ้อยไหม
ค่ะ
จำได้
อ๋อน้องผู้หญิง
ใช่ใช่ แต่วันนี้น้องเปลี่ยนเป็น กาแฟกระป๋องไปแล้วนะ <laughs> ปกติน้องจะสั่งนมน้ำผึ้ง ทานประจำแก
น้องจะหัดกินกาแฟกระป๋องก่อนนะคะ หนูจะมากิน
วันวันวันนี้ประหยัดงบ นี่ Cappuccino นะ
นี่ Cappuccino สามสิบบาทนะคะ
อันนี้ล่ะพี่อ้อย
AmericanoHoney สี่สิบบาท
อ่า อันนี้ก็ต้องราคา เพิ่มขึ้นนิดนึง
ร้อยใช่จ้า
มีน้ำผึ้ง
ขอบคุณค่ะ
นี่นะจุกที่พี่อ้อยแบบเพิ่งรู้ <laughs> ต้องดึงขึ้น <laughs> เพื่อลองดึงขึ้นไหมสักนิดนึงให้พี่ๆดูชัดๆเนี่ยดึงดึงอย่างเงี้ยเนี่ย
พี่อ้อยว่าละ พี่อ้อยว่าหลายคนเขาทำเป็นอะไรมีแต่พี่อ้อยโอ้ยน้องเนี่ยดึง
<laughs> เนี่ยดึงดึงขึ้นนิดเดียว
อืมแล้วก็ปิด
อ๋อไม่ได้ดึงหมุนเอานิดนึง
แต่อยากอายคน
<laughs>
แต่อยากอายแต่อยากอาย เขารู้กันหมดแล้วพี่อ้อย คนดูจะบอก
เพื่อรู้ช้าสุดใช่ไหม
เออ เขารู้กันหมดแล้วพี่อ้อยใช่ไหมคะ ชาเขียวแก้วนึงค่ะ
ครับ มักสีโถง สีโทอย่างเท่เลยสีฟ้า
ใช่ไหม
ปกติเคยเห็นแต่สี สีขาวใส
ใช่ไปใช่ไปเดี๋ยวพี่อ้อยว่ามันก็จะ มันก็จะขุ่น
ฟ้าขุ่นใช่ไหม
ความฟ้ามันก็จะหายไป นมสดโอริโอปั่นนะคะตัวนี้
นี่เป็นเมนูจากพี่ฟู้ดแพนด้านะครับ
ทำได้ค่ะ
พี่ฟู้ดสั่งกินเองเลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่วัด เสิร์ฟให้
สามสิบห้าบาท
สามห้าครับ อุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรครับ ชึบ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อืมเสียงใครตำบักฮงเนาะ ได้ยินไหมพี่อ้อย โคโลกโคโลกโคโลกอยู่
โรงเรียนไหม
อืม ได้ยินเสียงตำบักฮงแล้วหูผึ่งแล้ว <laughs> พี่อ้อย อยู่ใส่เนาะแต่
ใจ ใจร้อนรุ่ม
<laughs> หิว
ใจนี่ร้อนรุ่มเลย
ใจร้อนรุ่ม นี่ชาเขียวเย็นนะครับ
ที่ร้านพี่อ้อยขายยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ นี่คือ Cappuccino พี่ตากล้องอ่อนอัว เดี๋ยวชนกาแฟพี่อ้อยลงนะพี่ตากล้องอ่อนอัว
<laughs> ทำหน้าหงิกทำหน้างอใส่พี่อ้อย <laughs> อ๋อพี่ฟูนมารับละ คุณครับ
ค่ะ ได้แล้วจ้า
อ๋อวันนี้บรรยากาศดี
ใช่ค่ะ
ลมบ่แหงนะครับ
เดี๋ยวก็แรงค่ะ
ลมไม่แรง
เดี๋ยวก็แรงค่ะช่วงบ่าย
ลมเอื่อยๆเดี๋ยวสายไปก็นี่เดี๋ยวก็ <laughs> ลมพัดตึงมา
มันชอบมาช่วงบ่าย
อันนี้เป็นออเดอร์จากพี่นิว พี่นิวเนี่ยแกสั่งทุกวันเลยใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกค้าประจำ
ครับ
พี่นิวกับคุณแม่น้ำฝน
อืม อันนี้เป็นออเดอร์จากทางแชท <laughs> ทางแชทนะครับ นี่นี่นี่วิธีการเปิดฝา <laughs> ที่ถูกวิธี
น่าอายจังเลย
<laughs> ดีอยู่พี่อ้อยไป อ่าดูวิธีใช้หลังกล่องหรือเปล่า
เลื่อน
<laughs> คู่มือ
เลื่อนผ่านพอดีจำไม่ได้ว่าเลื่อนเลื่อนดูอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเอ้าเขาทำอย่างนี้
อ่า อ่า <laughs>
ไอเราก็เปิดจุกตั้งนานแล้วค่ะก็ว่าอยู่เขาทำรูตรงนี้ไว้ทำไมเนาะ
ครับ โอ้ เมื่อวานพี่อ้อยก็ยังงัดอยู่เลย คลิปเมื่อวาน
อืม
งัดจุกดังฟะฟะออกมากดนะครับ
แหม่ก็ไม่มีใครบอกพี่อ้อยเลยเนาะ
<laughs> เนาะไม่มีใครทักพิมพ์บอกพี่ว่าในคอมเมนต์เลยนะครับว่าเกียร์ทำผิด
ใครทำเป็นนี่ไม่บอกกันเลยนะ
<laughs> เออหรือเขาทำตามพี่อ้อยหมดแล้ว <laughs> หรือจะแบบว่าเขารู้มานานแล้วพี่อ้อย <laughs> ประมาณนั้น
เออไม่บอกหรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่บอก ไม่หรอกอาจจะคิดว่าพี่อ้อยถนัดแบบนี้หรือเปล่า ที่จริงแล้วพี่อ้อยไม่รู้นะครับ
อย่าขยี้เยอะค่ะอายเขา
<laughs> นี่เป็น
อเม
อะไรนะพี่อ้อยผสมน้ำผึ้ง
อเมริกาโน่น้ำผึ้งจ้า
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง นี่
ช่วงนี้ออกดีมากนะคะ อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
เนาะ
คนรักสุขภาพกันเยอะ
แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้เมนูประจำของทุกร้านนะครับต้องมีนะ <laughs> ชาเขียว
ชาเขียวเย็น
อ๋ออันนี้แบบแยกเหรอพี่อ้อย
แยกน้ำจ้ะ
แยกน้ำโอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ชื่นชอบในบรรยากาศร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe' นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ มีเพิ่มด้วย กลัวไม่เข้มพอ <laughs> แล้วเราเดี๋ยวเราจะให้พี่อ้อยทำออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับพี่อ้อย